สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิยรัตน์มณีกัน กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเหล่าหลวงประชานุสรณ์ และวันนี้ดิฉันก็จะพาไปชมผักที่ดิฉันปลูกกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ชนิดที่ 1 คือผักกาดเขียวค่ะ ชนิดที่ 2 คือแมงลักค่ะ ชนิดที่ 3 คือผักบุ้งค่ะ ชนิดที่ 4 คือข่าค่ะ และชนิดที่ 5 คือผักสะระแหน่ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ดิฉันก็จะพาไปดูสัตว์เลี้ยงชนิดที่ 1 ของดิฉันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ชนิดที่ 1 ก็คือไก่ค่ะ ค่ะ และสัตว์เลี้ยงชนิดที่ 2 ของดิฉันก็คือวัวค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันก็ได้เชิญตัวแทนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11 บ้านดงน้อย มาชมสวนผักของดิฉัน และก็ได้ยืนอยู่ข้างของดิฉันแล้วค่ะ
ครับ ผมเป็นผู้ช่วยนายสำราญเจริญศรีครับ มาดูปลูกผักสวนครัว
ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือผักกาดเขียว ใช้สำหรับเป็นผักข้างเคียงกินกับอาหาร ค่ะ และนี่ก็คือต้นมะระ
ปลูกผักได้สวยมาก เก่งมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับผักที่เราปลูกไว้ในครัวเรือน และสัตว์ที่เราเลี้ยงก็จะสามารถนำมาประกอบอาหารได้ดังนี้ค่ะ และนี่ก็คือผัดผักบุ้งที่ได้จากการปลูกผักบุ้งภายในสวนค่ะ และนี่ก็คือไก่ทอดค่ะ ที่ได้จากการเลี้ยงสัตว์ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ